โอ้ยืมคะแนนผูกรถเขาแน่ว่าจัน บอกถือใจคักแท้ใช่ แมน มายังคือน้องดาวแท้รถแหม อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ารอพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลไปเก็บใบย่อมใบคุ้นอยู่ลูก ใช่ค่ะเจ้าของรถออกมารับรถแล้วค่ะ
เจ๊ก เอากันไปบอกไอ้เก็บอัน ของทั้งรถออกไอ้ของทั้งหาดจันออกกันหมดเลย งานฝนฟ้าตกมาพายุมามันยากอยู่บ้างก็ท่าน
โอ้ยืมคะแนนผูกรถเขาแน่ว่าจัน บอกถือใจคักแท้ใช่ แมน
เดี๋ยวไทยเต็มจอไทยเต็มจอ
ดาวกระเป๋าน้ำที่ละลูกดาวกระเป๋าน้ำ ดาวกระเป๋าน้ำมาลูก
เอาเอาไปมึงต้องใช้รถหนึ่งนะ
ชมเลยยายไป จะซื้อคันนี้เหรอคะ เป่าก่อนเป่าก่อนลูกเป่าก่อน
เอาไปกินเอ้ย
เป่ากันลูกเป่าก่อนเป่าก่อน
เดี๋ยวเพิ่งกินเพิ่งกินกินน้ำเป็นปัก
แม่เคยกินแล้ว
บนเดี๋ยวเพิ่งกินน้ำแป้งมันบน
เป่าลูกเป่า
เอา เอาเอ้
เอ
ย
อน่ะทำคุณได้ลูกเด้ออีกเทียนึงลูกอีกเทียนึง
ปัก เด็ก
มันครบสามเทียก่อนหอมแป้งซื้อดอกหอมแป้งหอมแป้ง
ปัก บน บน ดูเอาเอ้
เออเอาเคาะมาดิเคาะเคาะเคาะ
ยขวาขวาขวาบน ดู บนดู
แม่กับพ่อแม่
บน บนขวาขวา
เอ
เออขวา
อ
ขวาขวา ขวาเติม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 
เออรักสมรักษาคำพูดไปใส่มาใส่กันให้ตลอดปลอดภัย
เออเติมเติม
ขนเงินขนทองเข้าบ้านเขาเฮียนเอาเด้อบาทนี่ไป ไปแซมเปิลเบิ้ง ไปย่างฟังคุณบ่ได้บอกพอทั้งนี้แก้ไปฟังคุณ
แม่ รถฉันเจ้าว่าแม่นติ ฮะ รถฉันเจ้าว่าแม่นติ
แม่ ผู้ใด
ไม่เดี๋ยวไปโอ้โหเปิดมอไซค์
อุ้ยมอเตอร์ไซค์นี่นี่นี่ เออ
เอาไปออกไป
อันปลาเหลืองแล้วว่าบ่มีคนบอกได้ว่าเฮาไปเอารถ
ไปไหน
สีน้ำเงินนั่นสิสีนั่นสิเออคืออยู่ได้อย่าลืมทะเบียนเด้อว่าซั่นว่า
ไอ้
คืออยู่ได้ค่ะว่า
เจ็ดเจ็ดทำไมห้องก่อน
เอาขึ้นแล้วก็ให้คำให้คุณเด้อลูกเด้อบางคนกับรถมามาผสมกันแท้
เดี๋ยวแล้ว เรานาแล้วสองอันแล้ว
เจิมเบิ้งเจิมเบิ้งสิเป็นจังได เปิดหน้าแต่แต่เลยจับหน้าไว้อย่าไพ่ เออกล้องไว้เออ
ทำไมขึ้นรถ อย่ารถดินมา
มันจะรถที่
โอ้ดาวบอกว่าดาวบ่ขึ้น ดาวบ่ขึ้นเพราะว่ารถน้อยดาวเบิ่งแล้ว เอากล้วยไม้กินแน่
กำลังตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นน้องดาวตื่นเต้นยันรถรับน้ำหนักไม่ไหวรับได้อยู่ดอกลูกขึ้นไปเจิมให้แม่ก่อนให้มันคำมันพูดลาลาไปลงมา เอาได้บ่ ลาขึ้นไปเจิมให้แม่แม่ลูก
มานี่มานี่
ลาขึ้นไปเจิมให้แม่ไป เออไปเจิมให้แม่เด้อลูกเด้อให้มันคำมันพูดเด้อลูกเด้อไป
ขนมอยู่ดักหน่อย อยู่ดักขนมอยู่ดัก เด้อมาเด้อจะกินก้อนแล้วนี่มาเด้อแม่อยู่กินก้อนแล้วนี่อายุดัก
ก่อนได้
ยุ
ขึ้นลงขึ้น
ยุดักเอ้ยยุ ยุโอ้
โอ้แหนบจำเลย
ยยุดัก
โอ้เด็กคนเลยวะ
โอ้ยอยากลงเป๊ะเลยเป๊ะ
โอ้ยางกูแล้ว
มันใจขึ้นรถ
โอ้ ยางอ่อน
คำพูดนะลูกเด้อ โอ้ยอยากลงเป๊ะ
โอ้ยางอ่อน
เดี๋ยว
เฮ้ยมันคำคุณเด้อ
ไม่ได้ไปไหนครับรอให้พี่ดาวขึ้นเฉ
เอา
ยๆ ยางแบนแล้ว
หมุนเด้อหมุนหมุนตัวเด้อเล่นหมุนตัวเอา ยันไม่เคยลงถอยดากลงนะ
เออเอา คำคุณเด้อลูกเด้อ
โอ้หล่อแบนเลยเจ็บเลยเอฟซี มาดแบนแต่แต่เห็นเห็นเลยอ่ะ เออทางนี้แบนแห้งเพราะว่าน้ำหนักทั้งนี้ดิ กินน้ำหนักมาทั้งนี้ดิ ลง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 พี่ขวัญมา ยางแบนจริงๆมาลงค่อยๆค่อยๆ
ลุงบน
หมุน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  เออหมุนหมุนหมุนเออเออ
ลุงบนเออ มามา
ปวดเลยไปเล็ก
แต่มันอ่อนกับลูกมันกล้าขึ้นกันย้อนมันอ่อนนั่นล่ะ
กล้าครับบอสสิ
จะว่าลูกเจ้าตัวน้อยสิ
ว้ามันใส่ดาวขี่รถเด่นโมเมนต์ตัวนี้
บ่กล้าครับดอก
อันนี้ไว้กินจันเจ้า เบิ่งยางอันนั้นเบิดแล้ว
มามามาเน็บเน็บเน็บไปจีกันมาลูก
มึงอยากอ่อนลงวิ่งแล้ววัน อยากอ่อนแห้ง
อันนี้ไว้กินจันเจ้า โอ้กันในไว้เกลูกพ่อใหญ่ด
โอ้
โอ้
รถรถเบิร์ด
ย โอ้ยรถเอาไปเลย
มามามา มามามาดาว
ไม่ไพ่ไม่ไพ่ขอไปเร็ว
ต่อไปละตี มามามาไปไปต่อไปต่อไปประกันต่อไปเนี่ย
ร้อยเดี๋ยวเวลาดาวมันลงเดี๋ยวมันก็ลงขึ้น
กลัวอะไร
ไปต่อไป มันเบิดแล้วแม่คุณแม่
เขากองไว้เต็มแล้ว
เอารู้แล้วรู้แล้วเอา
ฟัง กันต่อไปอยู่กัน
กองไว้จนนี่มากองแล้ว
เอา
ต่อไป
เอา
เนี่ย
เอาได้ละสิ
ดูนะคะ
ำวันนั้นแม่บาทจ้านั่นแม่บาทเมื่อนั้นไปไปจ้านั่นแม่บาท
แม่น้อยขึ้นแล้วแล้วแม่ให้เจอใหม่ตื้อๆเก้าลูกเก้าเก้าเก้า
คอยลูกคอย คอยพามา พาเออ
ลงกระโดดเลย
พาเออ
รถโดดมันก็ลุ่มก้อนหนารถไป
โอ้ย เอาเอาเอาไปไว้เอาไปไว้ ตีลังกากลับขึ้น
โอ้ยคำพูดแล้วล่ะลูกคำพูดแล้วคำพูดแล้ว
ขอบคุณครับ เอฟ ซี แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนเร็วครับ
เออไปลูกไปไป
อ่าเดี๋ยวมาขึ้นมาเนี่ย
ว้าว ขึ้นไปเจิมขึ้น